หุ้นขนาดใหญ่ของไทยยังลงทุนระยะยาวได้อยู่ไหมครับ
หุ้นใหญ่อะก็ไปได้จริงๆ คือปีนี้นะครับตลาดหุ้นลบสัก
อืม
10 ไปปลายๆแล้ว หุ้นไซส์เล็กเนี่ยนะก็อาจจะลงมาสัก 60-80% หุ้นไซส์ใหญ่เนี่ยก็ลงประมาณสัก 30-50% ก็เรียกได้ว่าด้อยกว่ากันเล็กน้อย ต้องแยกแบบนี้ก่อนว่าหุ้นไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่เนี่ยมันมีความต่างหลักๆ ข้อหนึ่งเลยคือการเติบโต หุ้นเล็กมันก็อาจจะมีโอกาสเติบโตเยอะ opportunity เยอะ market share มันน้อย แต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามันมีความไม่แน่นอนสูงในหุ้นไซส์ใหญ่เนี่ยมันโตช้าแล้ว มันไม่ค่อยโตแล้วแต่ว่าความคาดหวังมันก็ไม่สูงมากนะนี่เป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงลงมาไม่เยอะนะแน่นอนว่าหุ้นตัวใหญ่เนี่ยเป็นธุรกิจที่ใหญ่จะใหญ่ได้เพราะอะไรแสดงว่าเขาต้องชนะมาแล้ว เขาต้องแบบเป็นผู้นำอยู่แล้วพอธุรกิจอิ่มตัวแล้ว แล้วเขาก็เป็นผู้ชนะไปแล้ว โอกาสที่จะมีคู่แข่งอ่ะมาแข่งเนี่ยมันก็ยากเพราะมันไม่มีเค้กก้อนใหม่ๆมันไม่เหมือนกับอุตสาหกรรมที่เติบโตนะเบิร์ตถ้าอุตสาหกรรมที่เติบโตเยอะๆเนี่ยมันมีเค้กก้อนใหม่มาเยอะมันทำให้มีคู่แข่งใหม่ๆอ่ะเข้ามาแย่งเค้กก้อนใหม่ๆได้เยอะมันเลยทำให้ผู้นำเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ง่ายในขณะที่ธุรกิจที่มันแบบว่าอิ่มตัวไปแล้วตันไปแล้วเนี่ยผู้ชนะแล้วยังไงก็เป็นผู้ชนะอยู่วันยังค่ำ
อืม